ใส่แล้วบ่ทีนี้ อืม เอา ได้แล้วได้แล้ว ได้แต่หางมันพี่น้อง ใช่ละ พาพี่น้องมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอยวนบ้านเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ไปใส่ดอก เห็นปลาสลิดไหมปลาสลิดตัวบางใหญ่ มันกินเบ็ดบ่เลยเหรอปลาสลิดนี่ <laughs> จักสิได้ปลาหยังพุ่นน่ะ เห็นบ่หมู่ปลาสลิดพี่น้องเห็นบ่พุ่น อยู่ในน้ำพุ่นแหม มันกินเบ็ดข่อยบ่ละปลาสลิด อันนี้หมู่ปลาลูกคอกนี่พี่น้องพุ่นน่ะ ยุบยับยุบยับอยู่หั่นเห็นบ่ อืม ยุบยับยุบยับยุบยับน่ะหมู่ปลาลูกคอกเด้อหั่น โอ้ เป็นตาได้บ่หมู่เจ้าว่า เป็นตาได้บ่ โอ้ยุบยับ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  ยุบยับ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  โอ้ยสะออนหมู่ปลาลูกคอก ให้มันไปแพร่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปหาเก้าอี้มานั่งเฝ้าเบ็ดกันเด้อ หากินอยู่บ้านเจ้าของนี่แหล้วบ่ได้ไปไสเนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวคือว่าล่ะพี่น้อง สุขใดเราจะเท่าบ้านเราเอง พู้นน่ะ ดอกบัวแดงหมู่เจ้าเห็นบ่นั่น มันตูมแล้ว มื้ออื่นเช้ามันจั่งบาน หน่อไม้ก็หลายพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยังจักหน่อไม้จักปลาจักดอกบัว แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ พู้นปลาเข้าเห็นบ่ ปลาเข้าทั้งพุ่น ยังว่าสิได้กินบ่พี่น้อง โอ้ข่อยสะออนหมู่ปลาลูกคอก ยุบยับยุบยับ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้บ่ นั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ <laughs> นอนเฝ้าก็ได้ตัวบ้านเจ้าของแหม เนาะ ตกจั่งใดก็ได้ตัวบ้านเจ้าของ บรรยากาศบ้านสวนเป็นไดพี่น้อง น่าอยู่บ่จ้า พู้นน่ะ ในสาก็ดอก ดอกบัวแดงเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกบัวแดงก็เต็ม ปลาก็เต็ม